สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนนะคะ เข้า ID ตัวเองนะเฮ้ยแสงสบตามากเลยทุกคน เราจะมาสอนแบบเข้า ID ตัวเองนะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะทุกคน ในเมื่อนะคะ ถ้าทุกคนกดเข้ามาเนาะ ก็เราจะมาสอนเข้า ID Roblox ตัวเอง สมมุติเราอยากได้ใส่สองเครื่องใช่ไหมทุกคน แต่ว่า อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ มามามา แต่ถ้าทุกคนสมมติว่า เอ้ยคนสมมติว่าเข้ารหัสตัวเองไม่ได้ นึกว่าต้องสมัครใหม่ ไม่ต้องนะคะทุกคน นึกว่า สมมตินึกว่าต้องสมัครใหม่ อันนี้คือไม่ต้องนะทุกคน ไม่ต้อง เรามีวิธีแก้นะคะ ถ้าอยากเข้ารหัส ID ตัวเองเนี่ยคือเนี่ยมีสองเครื่องใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือเราจะบอกว่าเราย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งก็คืออีก ID หนึ่งอ่ะ เราอ่ะใช้โทรศัพท์ ก็คือมันง่าย ๆเลยนะทุกคนก็ทำตามได้เลยค่ะ อ่ะสมมุติมันเป็นหน้าล็อกอินแบบนี้นะ ทุกคนอย่าไปกดลงสร้างบัญชีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างบัญชีใหม่ทันทีเนาะในกรณีที่ทุกคนอยากเข้ารหัสเก่าของตัวเองมาอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย กดลงชื่อเข้านะทุกคน แล้วก็ถ้ากดอ่ะสมมติว่าอ่ะทุกคนสมมติว่ากดถัดไปใช่ไหมอ่ะกดถัดไปคือ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอ้ยเครื่องนี้ว่าเราก็ช้างั้นเอาอย่างนี้ละกัน กดถัดไปแล้วก็รอนะสักพักหนึ่งนะคะ นี่มันก็จะโหลดมานะคะ ทุกคนให้เราใส่รหัสตัวเองนะตุ๊ดๆอย่างเงี้ยทุกคนคือจริงๆแล้วรหัสเราไม่ได้เป็นแบบนี้นะ คือเราใส่มั่วๆสมมติให้ดูนะ แต่ถ้าแบบลืมรหัสผ่านใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าทุกคนลืมรหัสผ่านนะ ก็กดลืมรหัสผ่านไป แต่แค่ต้องจำไอ้นี่ได้นะทุกคน กดลืมรหัสไป นี่มันจะให้ใส่อันนี้นะทุกคน มีกรอกชื่อผู้ใช้อีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ ทุกคนก็ใส่ได้ แต่ต้องจำอีเมลใน Roblox ตัวเองให้ได้ด้วยนะทุกคน ก็คือใน Roblox นั่นแหละมา เราจะออกจากหน้านี้ หรือทุกคนจะทำอีกตอนหนึ่งก็ได้นะทุกคน ทุกคนจะทำยังไงก็ได้กดลงชื่อเข้าใช้นะ แต่ว่านี่นะเราจะบอกว่า หรือถ้าทุกคนจำรหัสตัวเองหรือลืมรหัสผ่านเนี่ย หรือทำไม่เป็นนะ คือสรุปคือมันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ถ้าลืมหมดทุกคนจะเข้าไม่ได้ใช่ไหม เรามีวิธีแก้ให้เรากดลงชื่อเข้าด่วน นี่แล้วมันจะมีสแกน QR code ให้สแกนนะ เราไปที่ไลน์นะทุกคน ไปที่ไลน์เนาะ มาไปที่ไลน์แล้วก็อ่ะทุกคนทุกคนมามาอุ้ย ไปที่ไลน์อย่างนี้นะทุกคน แล้วก็รอสักพักหนึ่งเราจะมาอยู่ในหน้าแบบนี้นะทุกคน ให้ทุกคนนะคะ กดตรง ทุกคนเรารู้แล้ว กดตรงรูปคน กดตรงแบบ เรียกว่าไงนะ นี่นะทุกคน รูปคนนะทุกคน รูปคนที่เราบอก รูปคนแล้วก็มีรูปบวกด้วยนะทุกคน กดเข้าไปเลยตรงนั้นแหละ แตะจิ้มเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กดคำว่า QR code QR code จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ตรงกลางทุกคนก็น่าจะเห็นตรงหน้าเพิ่มเพื่อน นี่ตรงนี้ แล้วทุกคนมาอยู่ใช่ไหม ก็อย่าลืมกดหน้าหลัก อันนี้คือเราลืมบอกนะทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวโทรศัพท์ กด QR code เข้าไป แล้วมันจะมีให้สแกนอย่างนี้ ให้ทุกคนเอาโทรศัพท์มาสแกนอย่างนี้เลย อย่างนี้นะ นี่แล้วมันจะมีลิงก์นะ ให้ทุกคนกดลิงก์สีฟ้าเข้าไปเลย ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ แตะเข้าไป แล้วมันจะมาอยู่ในหน้าแบบนี้ ให้ทุกคนกดสีขาว ตรงนี้เลยนะคะ คำว่ายืนยันการลงชื่อเข้าใช้ กดเข้าไปเลย ง่ายๆ แล้วก็กดคำว่าเสร็จนะคะ สีขาวตรงนี้ กดเสร็จไปเลย แล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่ไง มันก็จะขึ้นบัญชีเรานะคะ นี่บัญชีตรงกันเลยนะ เดี๋ยวเราลองเข้า Roblox ให้ดู นี่ไงทุกคน บัญชีตรงกันเลย เห็นไหม ง่ายนิดเดียว ลองเอาไปทำกันได้นะคะทุกคน อันนี้คือการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจำรหัสหรือจำไม่ได้หมดเลย อันนี้คือเอาไปแก้ได้ แต่ทุกคนต้องมีแอปไลน์นะคะ ถ้าไม่มีแอปไลน์ทำไม่ได้นะ ต้องมีแอปไลน์ด้วย ขอแค่นี้นะคะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย